เดี๋ยวเล่าเล่าเริ่มต้นเลยของคุณน่าสนใจนะเพราะว่ามันจะเป็นการ confirm วิธีสอนของผมอะเนาะ
ใช่ใช่ คือจริงๆอ่ะผมผมอะฝึกมานานแล้วฝึกมาเป็นสิบสิบปียี่สิบปีแล้ว ในแนวของหลวงพ่อเทียนเนี่ยแหละเรื่องรู้สึกตัวเรื่องอะไรนี่แหละเรื่องรูดเชือกรูดอะไรเนี่ยผมก็เดินแล้วก็กำหนดรู้ มันเหมือนจะมันเหมือนจะก้าวหน้าแต่มันมันก็ยังติดอยู่
อืมอืม
ผมผมผมก็เลยไปไปไปฟังทางสาย ทางสายของอาจารย์แดงของพระอาจารย์สัทธาตาอะไรเนี่ยผมก็ฟังอยู่
<laughs>
ปี ปีกว่าแล้วสองปีมันมันก็เหมือนจะหลุด
อืม
มันก็เหมือนจะหลุดเหมือนกันก็คือมันมีอาการ ปิติแต่มันก็ไม่หลุดก็คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้แค่ขั้นสมถะเอง
ใช่ใช่นั่นแหละ ก็ก็พยายามฟังทำความเข้าใจแต่แต่ต้องต้องต้องบอกอาจารย์นิดนึงพอดีผม ผมก็มีความรู้เรื่องของ พระอภิธรรมบ้างเพราะผมฟังฟังของอาจารย์สุจินต์
อืม
บริหารวรรณเขต
อืม
อ่าฟังมาเป็นเป็นยี่สิบปีแล้วก็เลยทำงานอยู่บริษัทการบินไทย เป็นเป็นฝ่ายช่างนะฮะ แล้วเกษียณอายุก็เลยมาอยู่ที่สวนที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยมันก็เงียบดีสงบดีอะไร ก็ได้ ได้มีเวลาที่เปิด YouTube ฟัง ผมฟังของอาจารย์เนี่ยได้เมื่อวานสองวันเนี่ย ทีแรกก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่า ว่า อาจารย์เป็นรู้หนึ่งรู้สองอะไรก็พยายามฟังไปเรื่อย อ๋อมาเก็ตได้ที่ เอ่อที่อาจารย์สนทนากับคุณอ้อย
อืม
คุณอ้อยช่วงท้ายๆเนี่ย
อืม
ที่อาจารย์อาจารย์ เน้นเรื่องของ การรู้แต่สักแต่ว่าเนี่ยคือการไม่โฟกัส
อืมอืม
พอไม่โฟกัสตรงนั้นปุ๊บ มัน มันเห็นว่าอ้าว มันก็ไม่ได้มีอะไรคือมันเหมือนพอพอตรงนั้นเราเราเราไม่โฟกัสเรื่องนาฬิกาอะไรมันก็เห็นอ้าวมันว่างๆหมดเลย ว่างผมเลยเข้าใจว่าอ๋อผมรู้แล้วว่ารู้หนึ่งรู้สองคืออะไรเนี่ยที่ที่ผม <laughs> ผมจะมาเล่าให้อาจารย์ฟังก็คือตรงนี้แหละ
อืม
แต่ทีนี้ว่าการเห็นของผมเนี่ยมันยังไม่ต่อเนื่อง ก็คือ
ไม่
มันรู้
เออเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะไอการเห็นครั้งแรกเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าโสดาปัตติมรรคแล้วนะ
ครับ
ที่คุณเห็นนะ คือคุณเห็นยังไม่ต้องยังไม่ต้องต่อเนื่องหรอกแค่คุณเห็นครั้งแรกเนี่ยก็เขาเรียกว่าโสดาปัตติมรรคนะเห็นแบบชัดเจนนะไอตัวธาตุรู้ตัวเนี้ย
ใช่นี่แหละ ครับ ครับ
ไม่ใช่นั้นไม่ใช่นั้นเนี่ยคุณนับถอยหลังได้เลยเจ็ดชาตินะ
โอ้โหขนขนลุกหมดเลยเนี่ยมีปิติเต็มคือตอนนี้ผมก็เลยต้องเหมือน
จริงๆจริง
เหมือนเหมือนเดินเดินตามอาจารย์เนี่ยนะฮะก็ ค่อยๆค่อยๆตามค่อยๆตามตรงนี้ไป มันเหมือนเหมือนเห็นสภาวะแล้วล่ะก็คือนี่แหละใช่แล้ว
มันง่ายมากผมสอนเนี่ยสมมติผมตีผมตีตั๋วขึ้นเครื่องบินกันนะเนาะ
ใช่ ใช่โอ้โหอาจารย์คือจริงๆเนี่ย มันมันเป็นเรื่องที่แบบ โอ้โหเกี่ยวกับตัวเราที่ที่อาจารย์พูดว่า เหมือนคนใส่หมวกอะไปหาหมวกอะ
อืมใช่
ไม่เจอโอ้โห
<laughs>
ก็ อ่าอย่างนี้อาจารย์คือ ผมอะมีมีความก็คือจริงอาจารย์อยากจะ พ้นไปในชาตินี้เลยแต่ตัว
อืม
ตัวนั้นมันก็เป็นอาจจะเป็นตัณหาตัว
ใช่ใช่ตัวตัณหาเลยแหละ
ตัว ตัว ใช่ ก็เลย อาจจะต้องคอยให้อาจารย์ ชี้แนะ ตอนตอนที่มันมีปัญหาติดขัดอะไร แต่ผมผมรู้วิธีการแนวทางนะครับก็คือทำได้ทุกเมื่อก็คือไม่ไม่ต้องปฏิบัติแต่ให้
อืม
ให้สังเกต ให้สังเกต ที่มันสักแต่ว่าเนี่ย
อืมอืม
เดี๋ยวสักวันมันก็จะชัดขึ้น
ใช่แล้วใช่แล้ว
ครับโอ้ผม
ที่จริงที่จริงอ่ะที่จริงพระไอ้ธรรมะบทเนี้ยที่ท่านสอนท่านพยาเนี่ยจนบรรลุอรหันต์ตอนท่านพระพุทธเจ้าท่านตรัสเสร็จเนี่ยมันง่ายมากทุกคนเนี่ยเอาไปใช้ได้แต่ไม่ยอมมีคนเอามามาสอนกันไงผมเนี่ยจะเป็นคนที่บุกเบิกเอาของท่านพยาเนี่ยมาสอน
ใช่ ใช่อาจารย์แต่ทีนี้ว่าผมผมก็ฟังนะของบทเอ่อพระพายะเนี่ยแต่ ก็คือมัน มันไม่เข้าใจในมันมันมันไม่เหมือนกับที่อาจารย์สอนไง ที่อาจารย์สอนก็คือเอาผล คนเอาผลมาสอนคนเอาเอาทางเดินมาสอนเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็ คำ ไอ้ความเข้าใจในในใน
ในพระสูตร
ในคำสอนอ่าใช่ภาษาเนี่ยภาษาที่ใช้ อย่างแค่คำว่าว่าง โอ้โห ผมก็เฟ้นหาอยู่ว่างอย่างไรมันอะไรกัน เป็นอย่างไร โอ้โห ผมผมเพิ่งเพิ่งมารู้อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นอย่างนี้เอง โอ้ดีใจมากเลยนะอาจารย์
อืมอืมไอไอ้ว่างเนี่ยอันตรายมากนะคนเนี่ยเข้าใจว่างผิดนะบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่างผิดทางนี่ไปเป็นพรหมเลยนะ ถ้าว่างผิดทางนี่
ใช่ใช่ ใช่
ไม่ได้ว่างแบบพระพุทธเจ้าท่านว่างเนี่ยมันคนละว่างกันไอ้ว่างไอ้ว่างแบบมีตัณหานะไปเป็นพรหมหมดนะ
แต่ ใช่ใช่ เดี๋ยว
ไอ้ว่างแบบสักแต่ว่านี่ไม่มีไม่มีไม่มีตัณหาเพราะมันสักแต่ว่าไงมันไม่มีตัวเราในในในความว่างมันไม่มี
อาจารย์ก็ ครับ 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 ครับนั่นแหละโอ้โหตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวถ้ามันชัดขึ้นชัดขึ้นเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆรายงานอาจารย์
อยากให้มาแชร์ไม่ใช่เลยหรอกคือวิธีการของผมมันเป็นวิธีที่ที่จริงวิธีการของผมมันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกมันเป็นเรื่องของครั้งพุทธกาลพอการเวลาผ่านไปมันมีคำสอนอื่นมาเนี่ยที่มัน
อ่า ครับ
มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันไปแทรกไปอะไรทำให้
ใช่
คำสอนที่เป็น original เนี่ยนะโดนกลบหมดเลยที่จริงว่าคำสอน original เนี่ยมันง่าย
ใช่ ใช่ครับ
มันง่ายมากนะที่จริงพระพุทธเจ้าท่านสอนนะง่ายแต่ทำไมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
คนไม่ยอมเอาของท่านมาสอนไงไปไปไปดัดแปลงอะไรเงี้ยจนโอ้โห
ครับ
มันไม่เหลือเข้าโครงเดิมเลยอะ
ครับ แต่ผมว่ามันเป็นไอ้นี่ด้วยเอ่อที่แต่ละคนเนี่ยจะมีกุญแจไข <laughs> ไข ไขล็อกได้ตรงไหนนั่นเองอะผมพยายามหา วนไปเวียนมาไปอะไรไป ของอาจารย์เนี่ยผมผมดูตั้งแต่แรกๆเลยสมัยนั่นแหละแต่แต่ผมก็ไม่เก็ตนะผมก็กลับ ผมก็กลับไปดู ของอาจารย์อื่นก็
ไม่ที่ที่คืออย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังที่มันไม่ get เพราะว่าตอนนั้นปัญญาผมยังไม่ไม่ถึงอย่างอย่างทุกวันนี้ ปัญญาผมในตอนที่คุณเจอแรกๆเนี่ยปัญญาผมไม่เท่านี้นะตอนนี้หกเจ็ดเดือนผ่านไปอะ
ครับ
ปัญญาผมเนี่ยมันมันมัน up ขึ้นมา
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ดังนั้นก็ผมก็ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องแปลกหรอกเพราะสมัยก่อนผมก็ไม่ได้พูดเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยอันเนี้ยผมมันเกิดจากเอ่อก็เรียกว่ากุศลกุศลเจตนาผมด้วย
ครับ
ที่ผมอยากจะให้พ้นพ้นทุกข์
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยตัวความรู้ทั้งหลายมันก็เลยผุดขึ้นมาให้ให้ผมนะมาช่วยถ่ายทอด
อ๋อ
คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็น
อ๋อ
original นะ
อ๋อครับครับโอ้ผม ผมผมดูตั้งแต่อาจารย์ออกคลิปตั้งแต่ไปทำงานตอนออกกะมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ดูดู แต่ตอนนั้น มันมันก็เหมือน เรา มันไม่เก็ตอ่ะก็เลย ไปฟัง ไปเรื่อยก็คือพยายามจะจะลองว่าลองอันเนี้ยหกเดือนอันนี้ปีหนึ่งดูที่ว่ามันมีความคืบหน้าอะไรไหมอะไรไหม เปิดของคลิป ของอาจารย์เด้งมาผมก็ ฟังอ่ะลองฟังสักสองวันดิอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วมัน <laughs> มันมาเก็ตเอาไอ้นี่แหละวันวันเนี้ยเมื่อเมื่อตอน เที่ยงเที่ยงแหละ
อืมอืมคุณจะเห็นว่าไอ้ไอ้ไอ้การ
ก็
ไอ้การไอ้ปฏิบัติเนี่ยที่เข้าใจกันนะที่จริงมันแค่ get ถูกถูกไหมมันไม่ได้เป็นการปฏิบัติเลยเลยเนาะมันแค่ get อ่ะ
ใช่ครับ
คุณฟังแล้วคุณเข้าใจเหมือนครั้งพุทธกาลที่ฟังแล้วเขา
ใช่ครับ
get อ่ะ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยผมว่าในยุคเราเนี่ยไอ้ผู้สอนเนี่ยสำคัญกว่าผู้ฟังนะ
ใช่
ถ้าผู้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 สอนเนี่ยถ้าเกิดสอนแล้วไม่
ใช่
get นะมันยังไงคนก็ไม่ get หรอก
ใช่ครับใช่
พระพุทธเจ้าที่ท่านอุบัติขึ้นมาเนี่ยนะทำให้คน get เยอะแยะเพราะว่าผู้สอนเนี่ยสำคัญ ผู้ฟังเนี่ยผมว่าผู้ฟังเนี่ยมีปัญญาอยู่แล้วแต่ผู้สอนเนี่ยจะสอนไงที่ผู้ฟังอยากจะ
ใช่ครับ
get ได้เนี่ยตรงนี้หายากนะ
ดีใจมากเลยปลื้มปิติเนี่ยผมผมถึงว่าเอ๊ะสองวันเนี่ยผมมีอาการนะคือมันมีปิติมันมีอะไรซ่าขึ้นมาที่
อืมอืม
ที่ตัวเนี่ย บ่อยครั้งบ่อยครั้งอยู่ ก็เลย เอาลองลอง <laughs> ลองฟัง โอ้ดีมากเลยอาจารย์ยังไงเดี๋ยว ผมต้องกราบ ขอบคุณมากเลยนะอาจารย์ที่ เผื่อแผ่ ธรรมะอันมีประโยชน์แก่ชาวโลกเนี่ย
อืม อืมอืม
ซึ่งหาคนที่จะทำอย่างเงี้ยยากมากนะครับ
เออมัน
ผมจริงๆถ้าผม มีโอกาสผมอยากจะไปช่วย ไปช่วยอาจารย์อยู่เหมือนกันนะให้ให้ ให้ผมมี มีปัญญาเห็นธรรม นั่นแหละเนี่ยผม อาจจะไปช่วยอาจารย์อีกแรงหนึ่งเนี่ยผมก็ชอบไป แบบเนี้ยไปเผยแพร่ไปอะไรประมาณเนี้ย
เออ คือคือผมไม่อยากกำลังสร้างสร้างกองกำลังนะเพื่อเพื่อจะได้ไปคุมกำลังเปลี่ยนเปลี่ยนความเห็นในยุคปัจจุบันสักทีว่าไม่ใช่ของยาก
อ่า
คือยุคปัจจุบันเนี่ยเขาใช้วิธียากมันก็เลยไปแบบยากๆนี่แหละ
ใช่ใช่
คือคนเนี่ยเวลามันยึดยึดติดยึดสิ่งใดเนี่ยมันไม่ยอมคลายไงนะอย่างเช่นอย่างเช่นคนอย่างเช่นเนี่ยคุณไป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 ถามคนที่เขาติดตั๋ว
ใช่ ใช่
ติดตั๋วขึ้นรถบัสรถไฟอะนะนะคุณไปคุณไปถามเขาว่าเขาก็สอนวิธีการตีตั๋วขึ้นรถบัสรถไฟอ่ะ
ครับ
คุณก็ไปช้าแบบนั้นแหละนะช้าตามเรื่องตำราที่คุณเคยช้า
ครับ ครับ
คุณไม่ได้ถามคนที่ตีตั๋วขึ้นเครื่องบินน่ะ เขาก็จะสอนวิธีตีตั๋วขึ้นเครื่องบินไงคุณก็บินมันก็ถึงเร็วไง
ใช่
ถึงเร็วไม่รู้กี่สิบเท่าอะนะ
ใช่ใช่
คุณเล่นไปถามคนที่เขาเขาชำนาญเรื่องตีตั๋วขึ้นรถอ่ารถเมล์รถไฟเงี้ยเขาเขาก็สอนคุณไม่ได้หรอกที่จะตีตั๋วไงขึ้นให้ให้มันเร็วอ่ะนะให้ขึ้นขึ้นเครื่องบินอ่ะเขาไม่รู้วิธี
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่
คุณไปถามเขาอ่ะคุณไปคาดคั้นเขามันก็มีความหมายแล้วเขาประสบการณ์เขาอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ก็เลยฟังเลย
คือคือคนที่เห็นคนที่เห็นทำง่ายๆอยากให้มาแชร์เนาะมันจะได้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นว่าธรรมะผมมันไม่ได้เรื่องยากแล้วธรรมะพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเรื่องยาก ยุคเรามันทำให้มันยากเองเนาะมันมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะรู้จะเห็นนะ
ใช่ ใช่ครับ แต่มันมันอาจจะเป็นพื้นฐานของแต่ละคนมี มี มีภูมิหลังมาขนาดไหนตรงเนี้ย สำคัญมากนะอาจารย์
ไม่เขาไปเรียนผิดกันมาก่อนนะเขาเขาไปเจอแบบเรียนถูกเลยไงถ้าเรียนถูกเลยมันก็มันก็ไปเลย
ใช่ใช่ ใช่
ส่วนใหญ่ที่ที่ผมสังเกตนะเรียนผิดกันมาทั้งนั้นแหละ
ใช่ใช่
กว่าจะ
ใช่ครับใช่
เออในยุคเราเนี่ยถึงถึงจะมีการสอนในช่องต่างๆเยอะแยะก็เรียนผิดทั้งนั้นแหละ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
เยอะแยะไปหมดถึงถึงเรียนไม่ผิดแต่มันเป็นอะไรที่ยากคุณไปต้องไปสมาธิก่อนนะ
ใช่
แทนที่คุณจะรู้ไปเลยแบบพระพุทธเจ้าท่านรู้ง่ายๆเงี้ยมันไม่
ใช่ใช่
ไม่ค่อยมีไงไม่มีค่อยช่องไหนที่สอนแบบแบบพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนนะ
ใช่ ใช่ครับใช่
คือไปเอาความรู้ความเห็นตัวเองมาสอนไงไม่ยอมเอาต้นฉบับมาที่ท่านสอนท่านพายะอย่างเงี้ยถึงว่าผมว่ามันเร็วอะ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
มันแค่คือผมผมแค่ไปขยายความนิดหน่อยเองว่าไอ้การเห็นที่ท่านพญาท่านฟังแล้วเห็นยังไงเนี่ยผมแค่แค่ขยายความเอง
แล้ว
ว่าท่านเห็นแบบนี้อย่างเงี้ยก็จบแล้วแค่เอาเอาตรงเนี้ยมาเป็นต้นแบบแล้วขยายความมาหน่อยเดียว
ใช่ ใช่ครับอันเนี้ยโอ้ ก็คือมันเหมือน ผมว่ามันอาจจะมีความถี่ที่ที่ตรงกัน
อืม
<laughs> พอดี
อาจจะบุญบุญมันเนื่องกันมาเนาะมันก็เลยฟังเข้าใจ
มันเลย ใช่ใช่ใช่ครับผม
คือคือไอ้ไอ้บทไอ้บทธรรมะนะผมสอนนะก็สอนบทเดียวกันเนี่ยแต่ว่าคนหนึ่ง get คนหนึ่งไม่ get เนี่ยมันก็แปลกไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ของคุณนี่แบบ get ง่ายๆเลยใช่ไหมฟังแค่สองวันเองใช่ไหมก็ get แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
มันแล้วคนก็บอกโอ้มันง่ายขนาดนี้ใช่ไหม <laughs> ถูกป่ะ
ใช่ มัน มันมันเหมือนแบบโอ้โหเราไปงม หาเรือเรือรบ งมเข็มอะไรเงี้ย
<laughs> คือทำได้ที่จริงนะไอ้ธรรมะนี่มันเหมือนการเรียนหนังสือมันมันเรียนง่ายกว่าเรียนหนังสือเอง ง่าย
ใช่ จริงถ้าคนคนได้เห็นแล้วเนี่ยมันมัน ก็จะบอกว่าง่ายมากเลยแต่ไอ้ก่อนที่จะเห็นเนี่ยโอ้โห ยิ่งจะงมอีกนะอาจารย์
อืมใช่ใช่
งมแบบโอ้โหต้อง ถึงว่า ผมก็ยังทีแรกอะยังคิดว่าโอ้โหชาตินี้ผมคง ไม่ไม่ตายก่อนซะละมั้งกว่าจะได้เห็น กว่าจะได้เห็นธรรมแล้ว
ทุกคนท้อหมดแหละเห็นวิธีการสอนปัจจุบันแล้วท้อหมดเพราะมันไปสอนที่มันผิดทางอ่ะไปสอนสมถะไงสอนสมถะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ โอ้
ถึงไม่สอนสมถะก็ไปสอนผลกันนะซึ่งผลก็ยากอีกเพราะว่า
แล้วก็ ใช่
เพราะว่าคนคนที่คนที่สอนเนี่ยท่านได้แล้วผมไม่ผมไม่เถียงหรอกแต่การคุณเอาผลมาสอนเนี่ยมันยาก
ใช่
นะซึ่งผมเปรียบเปรียบเทียบเหมือนต้มยำกุ้งเนี่ยคุณเอาต้มยำกุ้งมาให้เขาดูเนี่ยโอ้ตายแล้วใครจะไปทำได้
ใช่
ไม่ไม่ยอมบอกวิธีไงไปซื้อกุ้งยังไงล้างกุ้งยังไง
ใช่ ใช่
ซื้อกะทินะตั้งตั้งไฟไงไม่ยอมอธิบายไง
ใช่
นะว่าซื้อไอ้ไอ้อะไรขิงข่ามะกรูดมะไอ้อะไรเนี่ยทุกทุกอย่างเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบอ่ะไม่สอนเขาอย่างเงี้ยไปสอนผลว่าเออเนี่ยต้มยำกุ้งเนี่ย
ใช่ ใช่ ผมว่ามันมันก็ต้องบารมีมันก็ต้องสั่งสมมานะตั้งแต่อย่างที่อาจารย์สอนทานศีลภาวนาขึ้นมา
อืม
เพราะบางคนเนี่ย ไปสอนเขาเรื่องภาวนาเรื่อง เรื่องความรู้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เอาเขาก็เลยไปทำบุญ ไหว้พระอะไรแค่นั้นเองเขาก็ เออมันมันมันจะได้แค่นั้นนะประมาณนั้นนะ กว่าจะมายกระดับ ให้ให้มาถึงขั้นที่ว่า ศึกษา เรื่องปัญญาเนี่ยโอ้โหมันยากมากนะจ๊ะ
อืมอืม
อย่างตัวผมเองนี่ผมผม ผมก็ฟังผมคิดว่าการฟังเนี่ยมัน มันมันจะได้ ได้บรรลุธรรมแต่จริงๆก็บรรลุธรรมจริงนะ
อืมอืม
เพราะว่าผมเคยไปทำสมาธิแล้วไม่ได้ ทำอย่างแบบยิ่งยวดเลยนะทำยังไงก็ไม่ได้เราก็คิดว่าเอ้ยเราคงไม่ใช่ทางนี้แหละ ผมก็เลยใช้มาอาศัยมาฟังธรรม ก็ฟังฟังก็พิจารณาฟังพิจารณา มามาความถี่มาตรงกับของอาจารย์พอดีเลย
อืมความคือความถี่มันรับได้เนอะ โชคดีไป
ใช่ใช่ รับแบบ โหรับแบบง่ายๆเลยนะอาจารย์เหมือนแบบ
อืม
อ๋อ เมื่อเมื่อเมื่อวันแรกอะวันแรกผมยังไม่รู้นะว่ารู้สองรู้หนึ่งไอ้รู้หนึ่งเนี่ยผมรู้เพราะว่าผม ผมฝึกตามสายหลวงพ่อเทียนเนี่ย ก็คือ รู้กายรู้อะไรเนี่ยรู้เวลาจิตมันคิดขึ้นมาแล้วก็รู้
อืม
โอ้แต่แต่วันนี้พอพอมารู้สองเนี่ยโอ้โห ที่อาจารย์บอกว่าทำไมไม่ ไม่มารู้ไอ้รู้สองเนี่ยมันรู้ตลอดนี่แหละ
อืม
ตรงนี้แหละโอ้โห มันเก็ตเลย
อืมอืม
มันรู้ตลอดเพราะมันไม่มันไม่เกิดดับมันไม่ดับ
ใช่มันเป็นตัวรู้มันก็เลยไม่เกิดไม่ดับไงมันรู้ทั้งฝั่งเกิดฝั่งดับนั่นจะไปดับด้วยได้ไง
ใช่ ใช่
ถูกไหม
ใช่ใช่นี่แหละโอ้โหผมเลยโอ้โห อย่างนี้เองเนี่ย
เพราะมันเป็นฝั่งอมตะครูบาอาจารย์ท่านบอกอยู่แล้วว่าไอ้ตัวธาตุรู้เป็นอมตะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเป็นอมตะมันก็ต้องคงอยู่ตลอดถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่นี่แหละโอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยสำคัญมากเลยตรงที่ผมผม <laughs> ผมเห็นตรงนี้นะคือว่า <laughs> โอ้ดีใจมากเลยอาจารย์ผมว่า มีปิติ เดี๋ยวยังไงคงได้เจออาจารย์นะ
อืมยินดียินดีเนาะ
เดี๋ยวจะครับแล้วก็ยังไงผมผมจะติดต่อถ้ามันมีสภาวะอะไรเพิ่มเติมผม
ใครที่รู้ใครที่รู้เห็นเร็วอย่าให้มาแชร์นะว่าเอ้ยคุณเก็ตยังไงนะเออเออประมาณเนี้ย
ก็มี ครับ ครับ จริงๆเนี่ยผมผมก็อยากให้พวกเพื่อนๆรุ่นที่นักเรียนรุ่นเดียวกันเนี่ยมามาด้วยแต่นี้ ผมอ่ะ ก็ยังยังไม่กล้าไปไปเปิดตัว ไอ้ตรงนั้นเต็มที่ก็ขอให้ให้ผม มีเขาเรียกอะ มันมั่นคง มั่นคงเห็นมั่นคงจนถึง อริยผลแล้วเนี่ยผมผมว่าผมผมก็จะเปิดตัว
แล้วผมเอ่อเอ่อตอนที่คุณเปิดตัวเนี่ยเพื่อนคุณจะไปทีละคนหรือเปล่า มันจะช้าไปจะช้าไปไหม พอจะบอกปุ๊บเอาไปแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว
นี่แหละนี่แหละ
ไม้ใกล้ฝั่งทางนั้นนะ
เออ ใช่ใช่ครับใช่ครับก็หกสิบกว่ากันแล้ว ก็อันนี้โดยเฉพาะ ได้คุยกับอาจารย์ด้วยนะก็ยิ่งเกิดความมั่นใจขึ้นไป อีกระดับหนึ่งว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้ามันมีปัญหาติดขัด ก็ยังมีคนคอย เคาะคอย แนะคอยตบให้เข้าเส้น
อืม
ให้เดินให้ตรง ให้ได้นั่นแหละ